ดวงรายวันของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ 30 นะคะ ประจำวันที่ 30 มกราคม 2566 นะคะ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ วันนี้คุณจะมีโชคเกี่ยวกับด้านการเงินนะคะ คุณจะมีโชคเกี่ยวกับด้านการเงิน การเงินการงานค่อนข้างโดดเด่นนะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้รับเงินเพิ่ม จะมีรายได้เพิ่มเข้ามานะคะ มีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ มีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์นะคะ สิ่งที่ต้องระวังนะคะ ระวังปัญหาด้านสุขภาพ ระวังป่วย มีเกณฑ์ได้ไปโรงพยาบาลนะคะ ระวังนิดหนึ่งนะคะ ช่วงนี้นะคะ ระวังนิดหนึ่งนะคะ การงานค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์ มีเสน่ห์เป็นพิเศษนะคะ ชื่อเสียงโด่งดังนะคะ ช่วงนี้ชื่อเสียงดีนะคะ ช่วงนี้สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คืออายุของตัวคุณเองนะคะ อายุของตัวคุณเอง แล้วก็เลขบิลโรงพยาบาลนะคะ เลขบิลโรงพยาบาล หรือเลขท้ายเลขที่คุณไปหาหมอไปพบหมอมานะคะ แล้วก็เลขท้ายบัตรประชาชนให้โชคนะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้สีส้มนะคะ สีส้ม สีฟ้า แล้วก็สีเหลืองนะคะ ให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 282 ขอให้คุณโชคดีค่ะ